ทีนี้ถามย้ำถึงจำนวนเสียงสวที่จะสนับสนุนให้คุณพิธาเป็นนายกเนี่ยนะครับคุณพิธาบอกว่าเพียงพอที่จะทำให้ผมเป็นนายกได้ ถามถึงกรณีที่สวยังคาใจอยู่กับการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ พรรคก้าวไกลจะถอดสลักเรื่องนี้เพื่อบรรลุเป้าหมายของการได้ตำแหน่งนายกหรือเปล่าคุณพิธาบอกว่าการแก้ไขมาตราดังกล่าวเป็นสิ่งที่พรรคได้พูดก่อนการเลือกตั้งที่ชัดเจนว่าจะเป็นทางออกให้กับสังคมไทยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมามีการใช้มาตรการหมายถึงว่ามาตราดังกล่าวเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการรังแกคนเห็นต่างจึงไม่เป็นผลดีกับสถาบันใดเลยอย่างไรก็ดีก็เชื่อนะครับว่าประเด็นนี้จะไม่เป็นเหตุให้เส้นทางการจัดตั้งรัฐบาลต้องสะดุดคุณพิธาบอกว่ามันมีข้อมูลที่หลายฝ่ายยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับการแก้ไขคือการแก้ไขไม่ใช่การยกเลิกและเท่าที่คุยกับวุฒิสภาทำให้เขาเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าการรักษา ปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขต้องปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับประเทศไทยที่กำลังเปลี่ยนผ่าน ถามถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีประเด็นพิจารณาคำร้องเกี่ยวข้องกับการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองของทางก้าวไกลที่มันมีประเด็นโผล่เข้ามาเนี่ยนะครับคุณพิธากังวลหรือเปล่าก็ไม่กังวลเช่นเดียวกันนะครับเพราะเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญกับอัยการสูงสุดการแก้ไขกฎหมายฉบับหนึ่งไม่เท่ากับการล้มล้างการปกครองตามที่กล่าวหาหรือว่าคิดกันว่าข้อกล่าวหานี้เกินจริงเกินไปมากทั้งนี้ยืนยันว่ามีความตั้งใจที่จะรักษาระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างหนักแน่นแล้วก็เชื่อว่าไม่เป็นไปอย่างที่มีข่าวออกมาว่าจะนำเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาเป็นข้ออ้าง ในการที่จะไม่ทำมติของสภาล่างจึงไม่เป็นประเด็นอะไรเลย ถามต่อครับข้อสรุปของตำแหน่งประธานสภาก้าวไกลยืนยันมาโดยตลอดเลยนะว่าต้องเป็นของพรรคนี้
ฮะ
คุณพิธาบอกว่าก็ขอให้รอวันวันในเรื่องของการประชุมก่อนก็คือไปสัมภาษณ์ตอนที่ไปรายงานตัว
อืม
คือตอนแรกคุณพิธาบอกว่าให้รอการประชุมของเพื่อไทยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ก่อนที่จะมีเรื่องที่
ใช่ อันนี้ช่วงสาย
ใช่ก่อนที่จะมีเรื่องสิบสี่บวกหนึ่งก่อนที่จะมีเรื่องการเลื่อนประชุมอะครับอืม
อืมซึ่งก็ยังยืนยันนะว่าเสียงสสและสวจะมีครบแต่ผมไม่เชื่อเพราะเสียงหาย
อืม
ล่าสุดเสียงหายนะคุณนัท
เออ
ไปที่สมุทรสาคร
ครับ
ไปขึ้นปราศัยบนเวที
เออ
เสียงหายหมดแล้ว
<laughs> หมายถึงเสียงแหบ
เสียงแหบ <laughs> คือในความไม่ใช่เสียงในสภาคือเสียงจริงๆของคุณพิธาเสียงหายหมดแล้ว
เออ ใช่ โอ้โห
แล้วก็แฟนคลับไปยืนรอกันเยอะมากฮะ
อืม
ที่สองจังหวัดนี้อย่างที่บอกไปก็คือชนะยกจังหวัดนะครับทั้งสมุทรสาครและสมุทรสงครามก็ยังคงยืนยันแหละครับ นะฮะมีการใบ้หวยด้วยนะครับสามเจ็ดหก
อืม
นะฮะบอกงวดนี้หวยออกสามเจ็ดหกแน่นะฮะ
เออ อืม
คุณพิธากล่าวบนเวทีปราศัยที่บริเวณถนนลานน้ำพุจังหวัดสมุทรสาครโดยการไปเดินสายครั้งนี้เนี่ยนะฮะก็มีการพบปะปราศัยด้วยดีใจที่ได้กลับมาพบชาวสมุทรสาครตนในฐานะหัวหน้าพรรคและผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาลจะไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยจะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้และขอใบหวยไว้เป็นเลขสามเจ็ดหกนะฮะเขาบอกว่าพอชาวบ้านได้ยินอย่างนั้นวิ่งไป หาแผงสลากทันทีซึ่งหมดทันทีด้วยนะฮะส่วนประชาชนที่มาในวันนี้อาจจะดีใจที่ได้เจอกับตนแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะกังวลไปด้วยเพราะสถานการณ์แบบนี้เรียกว่าน้ำขึ้นอยู่บนใบบอนไม่แน่นอนมีบางคนไม่ฟังมติประชาชนดำน้ำลอดใต้ทรายทำให้บริษัทสื่อที่ปิดตัวไปแล้วสิบเจ็ดปีมาขัดขวางการเข้าสู่ทำเนียบแต่อย่างไรก็ตามก็ขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าไม่ต้องกังวลใจเพราะไม่ว่าน้ำจะกลิ้งบนใบบอนก็ดีหรือจะลอดใต้ทรายมาก็ดีเขาบอกว่าต้องฟังลูกหลานชาวประมงว่าถ้าน้ำกำลังเชี่ยวแบบนี้ห้ามนำเรือมาขวางใช่หรือไม่
อืม
เมื่อมีน้ำเชี่ยวคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงอยู่ใต้น้ำแบบนี้ผมขอให้ความมั่นใจขอให้พี่น้องสบายใจว่านายกที่พี่น้องได้เลือกมาแล้วผู้แทนที่พี่น้องได้เลือกมาแล้วจะเข้าสู่สภาและเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลอย่างแน่นอนย้ำด้วยว่าอีกสองอาทิตย์ถ้าเข้าไปทำงานในสภาจะเข้าไปซับน้ำตาให้พี่น้องชาวประมง
ก็จะไปชูในเรื่องของการแก้ไขปัญหาประมงเนี่ยนะครับในพื้นที่แล้วก็สามเจ็ดหกเนี่ยเมื่อวานก็ใบหวยไปอีกเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็เกลี้ยงแผงเหมือนตอนงวดวันที่สิบหกมิถุนายนน่ะ
อืม ฮะ <laughs>
สามศูนย์นะแล้วมันถูกจริงไง
เกลี้ยงแล้วคุณคุณนัทเกลี้ยงแล้วล่าสุดใต้ดิน
เออเนี่ยเออหาไม่ซื้อใช่ไหม
ใต้ดินอั้นด้วย
โอ้โหแรงตรงนั้นเนี่ยแหละนะครับทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่คุณพิธาตอบก็คือมันเป็นช่วงจังหวะที่ทางเพื่อไทยเขาแถลงพอดีครับก็คือสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง ปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยคุณพิธาบอกว่ายังไม่ได้ทราบรายละเอียดเรื่องนี้มาก่อนนะสูตรของทางเพื่อไทยที่บอกออกมาเพราะว่าการแถลงข่าวมันเกิดขึ้นช่วงที่จังหวะที่คุณพิธาลงพื้นที่สมุทรสาครพอดีแล้วคุณพิธาก็บอกว่าเดี๋ยวขอฟังรายละเอียดก่อนนะครับยังไม่เห็นรายละเอียดก็เลยไม่อยากจะคอมเมนต์อะไร
ฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ยการพูดคุยกันของก้าวไกลกับเพื่อไทยก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรและไม่มีเหตุที่จะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลของแปดพรรคเนี่ยเป็นไปไม่ได้ส่วนตำแหน่งประธานสภาเนี่ยจะเป็นของก้าวไกลหรือไม่อันนี้เนี่ยคุณพิธาบอกว่าขอให้รอคำตอบนะครับแต่เชื่อว่าผลน่าจะออกมาด้วยดี
อืมนี่ก็คือในส่วนของก้าวไกลนะครับเขาก็ยังคงเดินหน้าขอบคุณประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ